รูปร่างเนื้อตัวก่อนชกครับคู่เอกผมก็ดูว่าโอ้เราก็ไม่ได้ว่าจะเล็กกว่ามากนะครับแต่ว่าความหนาเนี่ยชัดเจนแล้วเดี๋ยวได้ดูภาพหลายๆมุมนะครับผมนำมาฝากวันนี้ก็ดูว่าหนากว่านะครับสำหรับทางทาเกียคาริลอฟครับแต่นักรบเรารูปร่างดีแล้วก็ดูว่าไม่ได้เสียเปรียบหรอกนะครับก็ความหนาของพละกำลังการปะทะจะเป็นยังไงคงต้องวัดกันบนเวทีครับนักรบเจอทาเกียรุ่นฟลายเวทน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับขอคนละหนึ่งไลค์ครับจริงๆครับเป็นกำลังใจกันครับก้าวไปสู่ เจ็ดหมื่น subscribe เร็วๆนี้น้ำหนักของนักรบเนี่ยนักรบชั่งได้หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปด ทาเกียก็ชั่งได้หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็โอเคเลยแต่ในรูปตรงนี้มันเหมือนจะหันข้างใช่ไหมครับแต่ว่าพอดูหลายๆด้านแล้วก็ยังอยู่ที่มวลกล้ามเนื้อของต่างชาติครับก็ยังเป็นรูปทรงของต่างชาติที่ดูว่าดีกว่าอยู่ดีกว่าที่นี้คือความหนานะครับทาเกียเนี่ยจะสูงอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับก็คือเตี้ยกว่าเราเราสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเขาอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับนักรบเนี่ยอายุยี่สิบห้าครับนักชกจากสุรินทร์ฟอร์มหลังของทาเกียก่อนเอาสามไฟนะครับเขาชนะยอดเหล็กเพชรแบบไม่เอกฉันท์เขาแพ้น็อกนะครับแพ้ ที เค โอ ซูเปอร์เล็กไม่ได้การน็อกนะครับก็คือการจับแพ้นั่นเองนะครับแพ้ซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าก่อนหน้านั้นเขาชนะน็อกแบ็คแพลนเตอร์ก็ทำให้เห็นครับว่ามวยรูปร่างสูงใหญ่จริงๆแต่ว่าถ้าเข้าหลวมๆเขาก็ตบไม่เลี้ยงเหมือนกันครับสำคัญเลยคือกระดูกประสบการณ์ของเขาเจอมาชนิดที่ว่าตัวแก่งๆในไทยเขาเจอมาหมดแล้วครับแล้วก็ฟอร์มใน ONE เนี่ยเยอะเลยส่วนนักรบเองเป็นมวยที่ฟอร์มดีครับและก็เป็นไฟท์สำคัญของนักรบเลยก็ว่าได้นี่คือมวยด่านของแท้ครับทาเกียคาริลอฟถ้ารบผ่านได้โอกาสที่จะเซ็นสัญญาแบบจริงๆจังหรือว่ามีรายการในรายการ ONE หลักเนี่ยมาแน่นอนครับก็น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยก่อนที่จะไปชิงกับเจ้าเสือใหญ่อะไรก็ว่าไปเนาะนะครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ตรงนี้ความหลังนักรบคือเขาชนะเมืองไทยแบบไม่เอกฉันท์ไฟเจอเมืองไทยเนี่ยก็เห็นได้ชัดนะว่าเอ้ยเมืองไทยเองนะครับแม้ว่าเขาจะเป็นมวยเก๋านะมวยอายุเยอะแล้วแต่นักรบก็เบียดผ่านมาแล้วใช้คำว่าเบียดกินมาจริงๆนะครับชนิดที่ว่าเมืองไทยเองก็มีสิทธิ์ชนะเหมือนกันในไฟนั้นแต่ก่อนหน้านั้นเขาชนะเพชรทองหล่อศิลป์พี่น้ำฝนนะครับเขาชนะ ที เค โอ เด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าเก้าก็คือถือว่าวัดมาพอสมควรเจอมวยเก๋าอย่างเมืองไทยก็เจอมาแล้วเจอมวยสดอย่างเด็ดดวงเล็กก็เจอมาแล้วและนี่คือไฟใช้คำว่าเป็น world class ก็ได้ครับของนักรบครับผมมองว่านักรบยังดีกว่านิดๆดีกว่านิดๆนะครับแล้วก็ราคานักรบต่อตอนนี้ประมาณต่อ สามสอง ครับก็ถือว่าไม่แพงมากแต่ยังลุ้นได้ในเรื่องของหลักเหลี่ยมชั้นเชิงวงนอกเนาะแล้วก็สำคัญเป็นกติกา Khaomuay ไทยถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งเนี่ยก็ว่าไปอย่างเราอาจจะดูเป็นรองในคิกบ็อกซิ่งแต่พอเป็นมวยไทยมันก็เหลื่อมนักรบอยู่นิดนึงนะผมมองว่านักรบอาจจะไม่ได้ปะทะมากนะครับใช้จังหวะฉาบฉวยหนึ่ง สอง หนึ่ง สองเนี่ยเอาตัวรอดได้ผมมองว่านักรบยังได้เปรียบอยู่นะครับแล้วก็รูปร่างเราไม่ได้เสียเปรียบมากด้วยเผลอดูว่าเราจะได้เปรียบในเรื่องของช่วงชกซะโดยซ้ำครับนักรบเบียดกินได้ครับคู่นี้ไม่เล่นแบบมั่วๆนะครับอยู่จังหวะวงนอกเล่นฉาบฉวยครับยังชอบนักรบอยู่รูปร่างโอเคเลยครับมาดูคู่นี้ครับสมิงดำกับเพชรสีคิ้วเพชรสีคิ้วสูงกว่าชัดเจนแต่สมิงดำหนาตึบครับสมิงดำต่อ สามหนึ่ง นะครับคู่นี้สำคัญที่ต่อ สามหนึ่ง เพราะว่าแกชกมวยสามยกมาเยอะกว่าชกนวมเล็กมาเยอะกว่าครับฟอร์มหลังของสมิงดำนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับก็มีชนะเสกสรรแฟร์เทคครับมีแพ้โฮมฟิลิเป้แล้วก็ชนะ ที เค โอ จาวัตบริลี่นี่คือสามฟอร์มหลังส่วนทางเพชรสีคิ้วล่าสุดแก ชนะน็อกนะครับสีกักซูจีบะหมี่เกี๊ยวคือแก้มือสีกักได้นะครับเพราะเคยแพ้สีกักไปเมื่อปีที่แล้วนะครับก็คือฟอร์มของเขาคือสำคัญอย่างเดียวคือเป็นมวยนวมเล็กนี่แหละครับถ้าเอาจริงๆนะเป็นมวยห้ายกนวมใหญ่คู่นี้ผมมองว่าหลักเหลี่ยมชั้นเชิงฝีมือของเพชรสีคิ้วจะดูดีด้วยซ้ำแต่ถ้าสมิงดำมาเดินบทด้วยรูปร่างที่หนาตึบแบบนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันครับแต่ว่า สามหนึ่ง ก็แอบตอบแพงนะผมว่าสัก สองหนึ่ง พอดีนะครับ สามหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันสมิงดำคงต้องไล่ทุบแบบหนักๆเลยครับถึงจะไหวเพชรสีคิ้วที่ดักจังหวะออกอาวุธวันนี้ถ้าดักไม่ดีจริงก็เตรียมตัวเหมือนกันครับก็ต้องรอดูครับว่าเพชรสีคิ้วจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้เราเห็นกันครับสำหรับผมเองก็มองว่าสมิงดำดีกว่าครับหนาดีครับแล้วก็คู่นี้ครับคู่นี้น่าดูเลยนะครับมวยไทยห้ายกเนี่ยแพ้แป๊ะยิ้มมาแล้วก็แพ้แบบวงในสู้แป๊ะยิ้มไม่ได้นะครับเบียดมาจริงๆเป็นมวยเข่าทั้งคู่แต่ว่าหลักเหลี่ยมของแป๊ะยิ้มเนี่ยดีกว่าในไฟท์ที่เคยเจอกันนะครับแล้วก็แป๊ะยิ้มต่อ สามสอง ครับแพงไหมก็ไม่ได้แพงสำคัญคือทั้งคู่ผมก็พยายามไล่ดูเฮ้ยมันจะมีไฟท์ไหนที่ เขาต่อยหมัดได้ดีบ้างนะครับเพราะว่าคู่นี้จะอยู่ที่การเตรียมตัวแล้วนะครับร่างกายอะไรเนี่ยบอกเลยว่าเพชรปวริศก็ไม่ได้แพ้ครับร่างกายดีอย่างไฟท์ล่าสุดที่แพ้มาเขาก็เดินบุกให้ตลอดนะครับก็เสียเหลี่ยมเสียทรงไปเท่านั้นเองจังหวะอยู่วงในแป๊ะยิ้มเนี่ยโอ้โหเหลี่ยมตัวดีกว่าชัดเจนนะครับก็มาดูครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์วันนี้จะเป็นยังไงแป๊ะยิ้มเนี่ยชั่งได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ ส่วนเพชรปวริศเนี่ยชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด นะครับก็คือเกือบเต็มพอดีเลยรูปร่างวันนี้มาดีกว่าด้วยสำหรับเพชรปวริศนะครับ แต่ผมพยายามไปหาเฮ้ยเพชรปวริศมีไฟไหนที่ต่อยหมัดคมๆไหม ก็ไม่มีนะครับโอ้โหสำคัญเลยอ่ะคู่นี้ถือว่าได้ลุ้นมากๆนะครับก็มาดูว่าใครจะพัฒนาได้ดีกว่าผมกลัวอย่างเดียวกลัวว่าจะเป็นมวยน่าเบื่อไป นะครับถ้ามาเบียดตีเข่าแลกกันแลกกันเอออันนี้อาจจะมันนะครับแต่ว่าถ้าทั้งคู่จะมาชิงกันเล่นวงนอกแล้วก็กล้าๆกลัวๆเนี่ยอันนี้อาจจะโดนว่าปรับสอบตกไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับเป็นกำลังใจให้น้องทั้งคู่ด้วยนะครับมวยที่เป็นมวยเข่ามาสู้ในรายการ ONE ลุมพินีต้องปรับต้องเสริมตรงไหนบ้างก็ต้องดูคู่นี้เป็นตัวอย่างว่าใครจะพัฒนาได้ดีกว่ากันส่วนตัวก็ยังมองว่าแป๊ะยิ้มครับเหลื่อมอยู่นิดในเรื่องของหลักเหลี่ยมชั้นเชิงวงนอกดีกว่านะครับถ้าไม่ปะทะวงในนะเพราะว่าถ้าเข้าวงในก็คงกอดกันแบบ กอดกันไม่ได้ชกอะครับก็คงเป็นอย่างนั้นไปเลยแต่ถ้าเพชรปวริศเสริมหมัดมาดีๆครับเพชรปวริศสอสมหมายที่มีมนัสบุญจำนงเข้าค่ายอยู่ตอนนี้มาดูครับว่าใครจะเทรนมาดีกว่ากันจังหวะแยบออกหมัด หนึ่งสอง จะเป็นไงส่วนหมัดขวาของแป๊ะยิ้มจะทำงานไหมวันนี้ก็มารอลุ้นครับก็เหลื่อมๆแป๊ะยิ้มครับในเรื่องของเหลี่ยมตัวครับนี่แค่ตามเชิงก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่ครับมีคอปเตอร์สอสมหมายกับคีรีหลวงครับคอปเตอร์เนี่ยอายุยี่สิบสองคีรีหลวงอายุยี่สิบสามครับคู่นี้ถ้าเป็นเหลี่ยมเชิงสมองมวยก็ต้องไปที่คีรีหลวงครับรูปร่างช่วงชกก็ถือว่ามาดีมาหนาใช่แล้วแล้วก็หนักเต็มนะครับคีรีหลวงชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับคอปเตอร์เนี่ยมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปดก็มาดูว่าจะได้ความใหญ่แค่ไหนแล้วก็ชั่งก่อนชกหนึ่งวันเหมือนแบบที่ไม่เคยได้สู้กันแบบนี้มาก่อนนะครับคอปเตอร์เองก็ได้ลองมาแล้วนะครับการฟิตซ้อมร่างกายในไฟต์ล่าสุดที่แพ้นักชกญี่ปุ่นนะส่วนคีรีหลวงล่าสุดเนี่ยแกได้เจอกับนักชกที่รายการลูวันลุมพินีเนี่ยเคยเจอกับพ่อโนริสันเคยเจอเพชรภูผาอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไฟต์ล่าสุดแก แพ้ให้กับอภิเดชเฟียสปทุมมานะครับก็มารอดูกันนะครับจังหวะแบบนี้จะมวยรองจะโอเคไหมคอปเตอร์เนี่ยเป็นรองอยู่ประมาณสัก สามสอง ได้นะครับพอดูว่าราคายังไม่แพงมากครับคู่นี้เอาจริงๆเลยผมยังมองว่าถ้าคอปเตอร์ไม่น็อกคีรีหลวงผมว่าคีรีหลวงดีกว่าครับคีรีหลวงน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนได้แล้วก็เอาตัวรอดได้แต่ว่าถ้าโดนน็อกมาก็ก็ตามนั้นนะครับผมว่าหลักเหลี่ยมชั้นเชิงตามเชิงคีรีหลวงยังดีกว่าหลักเหลี่ยมชั้นเชิงวงนอกหมุนหนีเตะซ้ายเตะขวามีหมัดแยบกวนครับโอเคครับคิดว่าคีรีหลวงเอาตัวรอดได้ครับ มีทองลำพูน เอฟ เอ กรุ๊ปเจอประกายเพชรเล็กอีมิเนนแอร์ครับทองลำพูนชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด ประกายเพชรเล็กเนี่ยชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก ครับรูปร่างความหนาก็หนาพอๆกันนะครับคู่นี้เพียงแต่ว่ารูปที่เห็นตรงนี้อาจจะดูว่าทองลำพูนแกหันข้างนะทองลำพูนยี่สิบปีครับจากจังหวัดลำพูนส่วนประกายเพชรเล็กยี่สิบเจ็ดปีจากสระแก้วครับสองฟอร์มหลังในรายการ ONE ของทองลำพูนแกชนะน็อกก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ครับก่อนหน้านั้นแกชนะคะแนนอภิเดชน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดส่วนทางประกายเพชรเล็กครับประกายเพชรเล็กเนี่ยแกชนะน็อกเพชรนิยม เอฟ เอ กรุ๊ปมาก่อนหน้านั้นก็ต่อยศึกท่อน้ำไทยต่อย อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับหลักเหลี่ยมชั้นเชิงอะไรดีหมดทุกอย่างเลยครับแต่ว่าเลทก็ยังมาเป็นรองรุ่นน้องอยู่น่าจะกังวลเรื่องของความสดความเร็วนะครับทองลำพูนอาจจะยังดูว่าเร็วกว่าอยู่กิ๊กหนึ่งครับแต่ว่ามวยแบบนี้ครับดักออกหมัดเน้นๆทำให้เห็นมาแล้วหลายคู่ครับจะเป็นใจพี่ใจน้องหรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับมวยเก๋าที่อยู่มานานครับยืนพื้นมามีช่วงหนึ่งที่เขาหายไปนะคือหายไปนานเลยเพิ่งกลับมาปีหกหกนะครับแล้วก็มาต่อยใหม่ใน อาร์ ดับเบิลยู เอส ปีหกหกแล้วก็มาต่อยปีหกเจ็ดตอนนี้ก็ต่อยในสังกัดของ ONE ลุมพินีนะครับส่วนทางทองลำพูนก็ถือว่ากำลังดังขึ้นมาในสายศึกของเกียรติเพชรครับ ก็ยังชอบมวยสดนะครับคู่นี้แต่ว่าผมว่าก็เบียดสู้ได้น่าจะเบียดกันมันเลยครับเผลอๆถึงน็อกเลยเพราะประกายเพชรเล็กแกก็เป็นมวยสไตล์แบบบู๊แหลกเหมือนกันนะครับบูเจอบูครับคู่นี้วัดกันไปที่กระดูกก็ได้นะสำหรับประกายเพชรเล็กแต่ผมยังชอบมวยสดอยู่ครับชอบทองลำพูนครับถ้าต้นๆสู้ได้ก็ไม่ต้องขายกินครับมีก้องไกลกับโอซิสแว็กเออร์นะครับพูดถึงโอซิสก่อนแล้วกันนะครับโอซิส หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหก ปอนด์ครับชั่งได้ถือว่าน้ำหนักมาดีเลยก้องไกลเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปด ก็โอเคครับดูอย่างนี้ก็หูใหญ่ใช้ได้เลยสำหรับโอทิสนะครับโอทิสเนี่ยสถิติชกแบบเป็นทางการเจ็ดไฟไร้พ่ายนะครับก็เจอแต่ว่าเป็นมวยสร้างก็ได้นะเพราะว่าเขาแบบใช้วิธีการสร้างคล้ายๆกับมวยญี่ปุ่นนะเวลาให้เจอกับมวยตัวไหนก็ไปเจอนักชกคิกบ็อกซิ่งที่แก่แล้วที่เคยเก่งแต่แก่แล้วอะไรเงี้ยก็ให้โอทิสได้ลองฝีมือมาหลายไฟพยายามสร้างพยายามปั้นกันอยู่นะครับก็หวังว่าน่าจะสร้างเป็นซุปเปอร์สตาร์อะไรก็ว่าได้จะมาแพ้ในการต่อสู้ครั้งแรกในรายการ ONE หรอสำหรับโอทิส ก็ลองคิดแบบนี้ดูนะครับว่าเอามวยสร้างมาแพ้ไหมหรือว่ามีดีจริงไหมได้เจอกับยอดมวยของประเทศไทยเลยนะนะครับนักชกที่เคยเป็นยอดมวยนักชกที่เคยมีแชมป์ โอ้โหมันโอเคเลยนะครับสำหรับคู่นี้ถ้าเส้นทางของโอทิสสามารถชนะก้องไกลได้คู่นี้ก้องไกลต่อประมาณสัก ห้าสาม ครับ แล้วก็ทำไมก้องไกลยังต่ออยู่ก็คงยังเชื่อว่าก้องไกลได้ค่ายใหม่แล้วและการฟิตซ้อมไฟนี้จะดีกว่าเดิม นี่คือสิ่งที่การันตีราคา ห้าสาม ของก้องไกลนะครับ เพื่อนๆมองว่าก้องไกลจะไหวไหมครับแบบนี้ คือด้วยเรื่องของความบู๊แน่นอนครับก้องไกลหลักเหลี่ยมฝีมือชั้นเชิงวงนอกคงดีกว่าเขาอยู่นิดหน่อยใช้คำว่านิดหน่อยเท่านั้นนะครับเพราะผมดูแล้วโอซิสเองก็เป็นมวยฝีมือเหมือนกันนะครับมีจังหวะหลักเหลี่ยมวงนอกแล้วก็กล้าออกอาวุธแต่ว่าการยืนมวยของเขาจะเป็นคล้ายๆสไตล์คิกบ็อกซิ่งเสียมากกว่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาลุ้นจังหวะต่อยหมัดเลยเราจะต้านใหญ่ไหวไหมคู่นี้ผมเป็นห่วงนะครับใช้คำนี้อยู่นะครับก้องไกลอาจจะต้องทุบน็อกให้เร็วไปเลยถ้าเกมยาวๆเนี่ยก็น่าเป็นห่วงครับคู่นี้ยังมองว่าสูสีนะครับก็เป็นกำลังใจให้ก้องไกลครับโมเทนอองครับเจอกับทางคาซุกิยามากิชิครับ catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์โมเทนอองไปลอง สามสอง นะครับเพราะรูปร่างดูสั้นกว่าลุ้นหมัดพม่าไหมก็ต้องมารอดูนะครับผมมองว่ารูปร่างก็เสียเปรียบจริงนะครับเราดูตรงนี้อาจจะนั่นอยู่แต่ว่าพอถ้าหันตรงจริงๆนักมวยญี่ปุ่นเนี่ยก็หนากว่าใช้ได้เลยครับแต่ว่าผมมองว่าโมเทนอองก็ลุ้นนับน็อกไปเลยนะจบๆไปเลยนะครับน่าจะมันดีเพราะมวยพม่าเรามาเห็นแต่ละตัวเนี่ยเตรียมรับแขกญี่ปุ่นเนี่ยคือจัดมวยบู๊มาทุกตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ลุ้นนับน็อกสถานเดียวครับโมเทนอองครับก็มีประมาณนี้แหละครับแล้วคู่อื่นครับมวยไทย catchweight เหงียนวันทันครับชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง เจอกับทางฮารุยุกิทานิสึนะครับฮารุยุกิก็ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่ ครับใหญ่กว่าบานพอสมควรนะครับคู่นี้ catchweight หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์หนึ่งร้อยสิบสองกับหนึ่งร้อยสิบห้านะน้ำหนักแล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอ ครับรุ่นฟลายเวทไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าจันน็อกเหลิงครับจันน็อกเหลิงเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสี่ปอนด์นะครับชั่งได้ส่วนคายิโตะโอดะชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ ครับก็มากกว่าหนึ่งปอนด์แล้วก็นักชกสาวไทยคู่แรกสาวรัตนสิทธิ์ครูเจี๊ยบชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ปอนด์เจอกับทางโคโกโฮฮาระครับชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง เหมือนกันครับเราก็สูงลอยกว่าครับมาดูว่าจะเป็นยังไงมีคู่นิโคลัสเลเตซินวาครับชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด เจอก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ครับนิโคลัสก็มาใหญ่กว่าเรานะครับคู่นี้ก็เออเริ่มจะสูสีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมชั้นเชิงวงนอกยังไงเราก็ยังดูดีอยู่กว่าสำหรับก้องสุรินทร์นะถ้าไม่นับน็อกยังไงเราก็ชนะนะครับเพราะดูแล้วว่าน้องนิโคลัสเนี่ยโอ้โหมาบ่อยนะได้ชกบ่อยเลยเป็นมวยสร้างครับคือแกร่างกายดีนะครับแต่ว่าแกไม่เป็นมวยก็ต้องมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงจะมีพัฒนาการขึ้นมาแบบไหนผมมองว่าถ้ายังอยู่ในทรงเดิมอยู่แม้ว่าจะเคยเจอพวกรักเอราวัณมาแล้วเคยเจอตัวเก่งๆมาแล้วนะครับการเจอกับก้องสุรินทร์ผมมองว่าก็อาจจะแค่สูสีลงเท่านั้นแต่ที่ผมไม่ได้พูดถึงแต่แรกเพราะคู่นี้ไม่มีเรทนะครับนิโคลัสเนี่ยชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ครับส่วนก้องสุรินทร์เนี่ยชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสอง ครับก็มารอดูกันว่านิโคลัสจะแจ้งเกิดได้ไหมเหมือนพยายามแจ้งเกิดเต็มที่แล้วนะสำหรับนิโคลัสเลเทซินวาครับเอาให้ได้นะครับสำหรับนิโคลัสแต่ว่าก้องสุรินทร์ดับฝันหน่อยเถอะครับแค่กดไลค์ก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วครับคอมเมนต์นะครับรักใครชอบใครเชียร์ใครคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับนี่คือเส้นทางของคนที่รักมวยชอบมวยช่องทางของคนที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันครับ